สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 641 ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมา 2 รอบจ้ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันพฤหัสจ้ะเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จพิมพ์พระประธานนะคะ รายการที่ 1จ้ะ เป็นสีขาวออกขาวๆงาช้างนะคะพี่ๆขารายการที่1นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2จ้ะรายการที่2เป็น พระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะหลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่2จ้ะมีลงรักปิดทองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่3จ้ะรายการที่3หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรายการที่3นะคะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่4จ้ะ รายการที่4หลวงปู่เนื่องจ้ะหลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะคะพี่ๆขา ปี11จ้ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ <coughs> มีต่อโค้ดจ้ะรายการที่4นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่5นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6จ้ะรายการที่6หลวงปู่ศรีค่ะหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะปี17ค่ะพี่ๆขา หลวงปู่ศรีรายการที่6ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7เป็นพระมเหสวนจ้ะ พระมเหสวนรายการที่7นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา พระมเหสวนรายการที่7นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะรายการที่8สมเด็จจิตรลดาจ้ะสมเด็จจิตรลดามาพร้อมเลี่ยมนะคะมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานนะคะ <coughs> สมเด็จจิตรลดารายการที่8จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลีนะคะรายการที่9จ้ะปี19ค่ะพี่ๆขาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10จ้ะรายการที่10เป็นรูปหล่อปู่ฤาษีนารอดนะคะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาเป็นรูปหล่อปู่ฤาษีนารอดนะคะรายการที่10จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆขา11หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจ้ะ หลวงปู่สวง เทวดาเดินดินนะคะรุ่นเสาห้าจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะรายการที่11จ้ะต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะพี่ๆขา12เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ รายการที่12ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่13จ้ะ13เป็นแหวนหลวงปู่หมุนค่ะหลวงปู่หมุนทิตสีโรจะเป็นแหวนเนื้อทองเหลืองลงยานะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ๆขา รายการที่13จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะรายการที่14ค่ะพี่ๆขา จ้ะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนพี่ๆแอดไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งภาพให้พี่ๆดูอีกรอบนึงจ้ะต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะพี่ๆขา15หลวงพ่อโสธรจ้ะ หลวงพ่อโสธรหลังยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่15ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ ปี19นะคะเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะรายการที่16กับพี่ขาต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17เป็นเหรียญเหนือดวงค่ะของหลวงปู่ศิลานะคะมีต่อโค้ดค่ะพี่ขา เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาจ้ะปี67ค่ะพี่ขาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะคะรายการที่17ค่ะต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นพระผงรัศมีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการที่18จ้ะ พระผงรัศมีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19จ้ะ 19 หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อรุ่งรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันพฤหัสนะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโรจ้ะปี 19 ค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อแก้ววัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยองจ้ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการที่ 20 ค่ะพี่ๆขา รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ 200 บาทจ้ะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ พี่ๆขา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ